คุณคุณ คุณจะไม่จัดงานแต่งงานแบบฝรั่งกับฉันอีกใช่ไหม คุณชอบแต่งงานกับฉันเหรอ ก็อยากจะจัดงานแต่งงานแบบฝรั่งด้วยสิคุณนะ น้าพาคนที่หนูบอกให้น้าไปหามาหรือยัง เธอจะเป็นเพื่อนเจ้าสาวของหนู ทำไมเธอถึงบอกว่าเธอมีงาน แล้วราก็มาที่นี่เพื่อเป็นเพื่อนเจ้าสาวล่ะ เฮ้คุณมีวัฒนธรรมบ้างไหม เธอเป็นหลานสาวของคุณ และฉันเป็นภรรยาของพี่ชาย จะเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้รุ่นน้องได้อย่างไร ปรากฏว่าคุณเป็นภรรยาของน้าของหนู สวัสดีหนูชื่อธานัน คนนี้คือน้าของหนู กลุ่มเพื่อนเจ้าสาวของหนู ติดอยู่บนรถไฟฟ้าชั่วคราวแล้ว ตอนนี้ต้องหาคนมาช่วยเรา ก็ไม่สามารถคิดมากได้อีกต่อไป เลยมาเปลี่ยนชุดเพื่อนเจ้าสาวกับหนูด้วยนะ คุณไปลองดูก่อนสิ หนูจะไปตรวจดูเพื่อนเจ้าสาวอีกสามคนเพื่อดูว่าพวกเขามาถึงหรือยัง ทานันทำเสร็จแล้วหรือยัง ทานันมันออกไปแล้ว คุณเป็นเพื่อนเจ้าสาวที่ทานันชวนหรือเปล่า ฉันเป็นเจ้าบ่าวฮาฮวน ขอบคุณที่มางานแต่งงานวันนี้ ฉันรู้สึกเหมือนฉันเคยเจอคนนี้ที่ไหนมาก่อน ควรทำเท่านั้นคุณควรไปรับแขกแล้วถูกต้องแล้ว ฉันต้องไปแล้ว ไอเวนนั่นไปเปลี่ยนชุดเพื่อนเจ้าสาวมาจากไหน ที่นั่นโคฮันฮันคุณมาที่นี่ทำไม มาที่นี่เพื่อเป็นเพื่อนเจ้าสาวจะทำอะไรได้อีก แล้วคุณตามฉันมาทำไม ให้ฉันดูหน่อยว่าคุณใช้ชีวิตไม่ดีใช่ไหม เช้านี้ยังอยู่ในการประมูลเพื่อหาเงินไม่ใช่หรือ ทำไมคุณถึงมาเป็นเพื่อนเจ้าสาวตอนนี้แล้ว ตอนนี้แล้ว คุณค่าของเธอไม่สำคัญ ถอดชุดนี้ออกแล้วมอบให้ฉัน ขึ้นอยู่กับอะไรวะ ขึ้นอยู่กับความจริงที่ว่าคุณทำให้ฉันตกงานสองครั้ง คุณกำลังเป็นหนี้ฉันนะ ฉันจึงถามเธอว่าใครทำให้ฉันตกงานก่อน ฉันไม่รู้ถอดออกเธอทำอะไรวะ วันนี้เป็นงานแต่งงานของใบทานัน ฉันเถียงเธอไม่ไหวแล้วโอเคฉันจะให้คุณ ต้องเกี่ยววีฉันไม่เป็นหนี้คุณอีกแล้ว ฉันไปก่อนนะ ฮาฮวนเกี่ยววี นี่ไม่ใช่ฮาฮวนและต้องเกี่ยววีเหรอ ฮาฮวนคุณเป็นคนไร้ยางอาย ฉันไม่ได้คาดคิดว่าคุณคิดว่าคุณจะแอบแต่งงานกับเกี่ยววีอย่างลับๆจากฉัน ทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่ล่ะ ฉันมาที่นี่เพื่อเป็นเพื่อนเจ้าสาว ฉันไม่ได้คาดหวังว่าเจ้าบ่าวจะเป็นคุณ ไม่น่าแปลกใจที่เขาดูคุ้นเคยมาก คนนี้เลยเป็นแฟนของต้งเกี่ยววี เกี่ยววีสองแสนหยวนนี้เป็นค่าธรรมเนียมการชดเชย เอาเงินออกไปอย่าสร้างปัญหา สองแสนมันก็น้อยไปหน่อย ฉันบอกคุณแล้วว่าอย่างน้อยก็ต้องเป็นหนึ่งล้านหยวน ต้องเกี่ยววีอย่าให้น้ำลุกลำเจ้า ขอเชิญเจ้าสาวและเจ้าบ่าวยืนหันหน้าเข้าหากัน เชิญเพื่อนเจ้าสาวสองคนยืนคนละฝั่ง ฮันเซินหญิงสาวที่คุณแต่งงานเพื่อเป็นภรรยาอยู่ที่ไหนล่ะทำไมวันนี้ไม่เห็นคุณพาเธอมาที่นี่ คุณเลอคุณผู้หญิงเราอยู่ทางนั้นอยู่ทางนั้น เป็นเธอหรือไม่ว่าในอนาคตจะเป็นอย่างไรหรือไม่ก็ตามคุณยังอยากแต่งงานกับเจ้าบ่าวหรือไม่ ฮาฮวนผู้หญิงในวิดีโอคือใครคุณและเธอกำลังทำอะไรอยู่ในห้องเสื้อผ้า ทานันโปรดฟังคำอธิบายของฉันสิเพื่อนเจ้าสาวคนนั้นบอกว่าเธอไม่สบายบอกให้ช่วยเธอเข้าไปในห้องล็อกเกอร์เพื่อพักผ่อนฉันเพิ่งเข้าไปข้างในเธอถอดเสื้อผ้าทั้งหมดออกทันทีและล่อลวงฉัน ผู้หญิงในวิดีโอคือใครในหมู่พวกคุณ มายืนอยู่ที่นี่สิ เป็นเธอหรือคุณผู้หญิงตัวน้อยของคุณดีนะ แต่งงานกับคุณแล้วและยังวิ่งและยังวิ่งไปงานแต่งของคนอื่นอยู่ขโมยเจ้าบ่าวของคนอื่นด้วยไปมากกว่านี้นอกจากนี้ในงานแต่งงานของหลานสาวทางสายเลือดของคุณอีกด้วย บุคคลในวิดีโอคือใคร ดูชุดในวิดีโอจะรู้ว่าเป็นใครแล้วฉันสวมชุดรูปใบบัวและเธอสวมชุดที่มีสายรัด นี่คือชุดของเธอ ว่าเธออยู่ในห้องน้ำบังคับให้ฉันสวม ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น คุณได้นะเพราะคุณต้องการล่อเจ้าบ่าวและใส่ร้ายฉัน สิ่งที่น่ารังเกียจ ทำไมฉันถึงจำได้ว่าเป็นเธอที่ยืนกรานที่จะแลกชุดกับฉัน คุณมีหลักฐานไหม ดูดเลือดพ่นคนน่ารำคาญคนที่อยู่เบื้องหลังเพิ่มเสียงดังหน่อย ได้ยินเสียงสาวในวิดีโอชัดเจน จะรู้ทันทีแล้วใช่ไหม ฮาฮวนเกี่ยววี ทำไมกล้องตัวนี้ถึงมีเสียงล่ะ สองแสนหยวนหรือคุณดูถูกฉันมากเกินไปแล้วนะฉันบอกคุณแล้วว่าอย่างน้อยคุณแล้วว่าอย่างน้อยก็ต้องเป็นหนึ่งล้านหยวน แล้วก็เป็นเธอคนปล้นและตะโกนด้วย ทานันฟังฉันก่อนฉันไม่รู้จักเธอจริงๆ อย่าแตะต้องฉันแม้ว่าสิ่งต่างๆจะมาถึงจุดนี้แล้วแต่คุณก็ยังต้องการแก้ตัวหรือ ฮาฮวนฉันเข้าใจรูปลักษณ์ของคุณผิดจริงๆ ทานัน เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้ หากกระจายออกไปเพียงครึ่งคำ ทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่จะกลายเป็นศัตรูของฉันฮอกทิกรูป หวังว่าทุกคนจะเข้าใจ สวัสดีพี่สะใภ้ไไม่คิดว่าพี่สะใภ้จะดูสวยขนาดนี้ ปล่อยฉันเถอะ ทานัน เป็นการดีที่สุดที่คุณจะแต่งงานกับฉันอย่างเชื่อฟังในวันนี้ จากนี้ไปฉันก็ยังดีกับคุณได้ ถ้าคุณไม่ฟัง ฉันจะนำภาพลับนั้นไปลงอินเทอร์เน็ต เพื่อผู้คนในทั่วโลกสามารถมองเห็นได้ คุณไร้ยางอาย ตอนนั้นฉันถ่ายรูปให้คุณไม่ใช่สิ่งที่คุณพูดหรือ อย่างโง่เขลา คุณเชื่อไหมว่าฉันจะนำภาพเหล่านั้นมาตอนนี้ นางสาวเลวเธอชอบกังวลเรื่องเงินเท่าไหร่ไม่ใช่เหรอ ผู้ชายประเภทไหน ถ่ายรูปส่วนตัวของแฟนสาวของเขาที่คบกันมาสามปี ราขู่เธอ บางทีมันอาจจะไม่คุ้มค่าที่จะต่อสู้หรือทำไม สามปีในวัยเยาว์ของฉันถือว่าหายไปแล้ว ฉันทุบตีคุณให้ตายใช่เวร เธอเป็นผู้หญิงเหรอ ทำไมถึงแข็งแรงแบบนี้ พี่ชาย สาวน้อยของคุณพิเศษจริงๆ ตอนนี้ฉันเริ่มเป็นห่วงคุณแล้วนะ หลังจากนั้นแน่นอนว่าไม่ใช่ความรุนแรงในครอบครัวของเธอ ยังไม่พอเหรอ หน้าเขาทรยศฉันและข่มขู่ฉันด้วย ใครบอกให้คุณกังวลเรื่องของคนอื่นล่ะ มึงอยากตายไหม นายฮอกฉันบอกให้นะ ตระกูลฮอกพวกคุณไม่อยากอยู่ในเมืองหลวงนี้อีกต่อไปใช่ไหม แม้แต่คนของฮันเซนก็กล้าแตะต้อง คนของคนของนายน้อยฮอกหรือ นายฮอกฉันว่าฉันไม่อยากเลิกกับทานัน ฉันหวังว่าเธอจะให้โอกาสฉันอีกครั้ง มึงก็เลยถ่ายรูปส่วนตัวมาข่มขู่เธอหรอ ไม่เป็นเช่นนั้น คุณฮอกคือฉันฉันไม่มีทางเลือกแล้ว ฉันไม่สามารถเลิกออกกับทานันได้ ฉันเสียเธอไปไม่ได้ มึงไม่อยากเสียเธอไป หรือไม่อยากเสียสิทธิ์ในการสืบทอดตระกูลหา ปรากฏว่าฮาหวนยังเอาเปรียบหนูอยู่เสมอ ทริไลลากเขาออกไปเพื่อจัดการสิ อย่าทำให้ทางเดินของคฤหาสน์พระจันทร์เต็มดวงสกปรก คุณฮอกคุณฮอกคุณฮอก ไม่ได้รับบาดเจ็บหรือไม่เป็นไร หญิงชราคนนี้เก่งมาก เกลียดจัง โคฮันฮัน เป็นไปได้อย่างไม่คาดคิดว่าได้ผู้ชายที่เหมือนนายน้อย ฮีโร่และช่วยชีวิตผู้หญิง นายหญิง นายหญิงตาฉันถูกทำผิด อย่าลงกลโดยโคฮันฮัน ยังกล้าปรากฏตัวอีกเหรอ นายหญิงตาเชื่อฉันสิเป็นเธอเป็นเธอจริงๆ ไม่ใช่ฉัน เธอกำลังยั่วยวนผู้ชายของเธอ เธอรู้วิธีใช้คอมพิวเตอร์เพื่อสร้างวิดีโอนั้น เสียงนั้นทั้งหมดเป็นขั้นตอนหลังการผลิตโดยเธอ เทคนิคคอมพิวเตอร์เหล่านั้น เธอใช้มันอย่างเชี่ยวชาญมาก มือสกปรกของแกคู่ควรกับเธอหรอ แกรู้ไหมว่าเธอเป็นใคร เธอเป็นใครวะ เป็นปรสิตนายน้อยหรือเปล่า เธอเป็นเพื่อน ใช่เธอเป็นเพื่อนของฉัน ทริลไลเสนอคำพูดของฉันต่อมาใครก็หลอกหลอนเพื่อรับสมัครผู้หญิงเลวคนนี้จะไม่มีความสงบสุขกับครอบครัวตาและน้าของฉันหรอกได้ครับนายหญิงตา นายหญิงตาฉันผิดแล้วฉันไม่กล้าทำแบบนั้นอีกแล้ว ฮันฮันฉันขอร้องคุณโปรดให้เกียรติเราเคยทำงานร่วมเราเคยทำงานร่วมกันโปรดช่วยฉันด้วยอย่าไปสนใจเธออีกต่อไปเราไปกันเถอะโปรดช่วยฉันในครั้งนี้เพียงครั้งเดียว ฮันฮัน คุณฮอกฉันขอร้องคุณโปรดช่วยฉันด้วย ท้ายที่สุดนี้คืออะไร โคฮันฮันและนายหญิงตาทานันทำไมถึงเป็นเพื่อนกันล่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนายน้อยฮอกยังช่วยเธออีกด้วย วิดีโอที่แสดงบนหน้าจอระหว่างพิธีแต่งงาน หกวิดีโอเปิดเป็น แต่ฉันบันทึกเสียงไว้ แล้วจึงทำขั้นตอนหลังการผลิตอีกครั้ง ฉันบอกให้เธอมาเป็นเพื่อนเจ้าสาว เธอทำมันตามใจเธอเองและทำลายงานแต่งงานของผู้คน คุณกำลังจะทำอะไร เจ้านายไม่ได้ปิดบังอะไรจากคุณ ฉันไม่ควรดูแลเรื่องครอบครัวของคุณจริงๆ แต่ชายเลวคนนั้นก็คือศัตรูตัวฉกาจของสังคม หากฉันพบใครสักคนฉันมีหน้าที่คนฉันมีหน้าที่ต้องฆ่าเขา มองไม่เห็นเลยโคฮันฮันเป็นคนชอบธรรมมากแบบนั้นชายเลวเดียวกับฮาฮวน มันไม่ใช่แค่แอบอยู่ข้างหลังทานันเท่านั้นทันทีที่เขาพบฉันเขาก็ถือโอกาสจับมือฉันด้วยบุคลิกปกติของเขาเสื่อมทรามเช่นนั้นแล้ว ลุงนะคุณจะทนไม่ได้ที่จะมองดูหลานสาวทางสายเลือดของคุณสามารถแต่งงานกับคนขยะแขยงเช่นเขาได้ เขาสัมผัสมือเธอเหรอ ใช่แล้วไอ้สารเลวอย่างเขาเป็นเพียงการบั่นทอนชีวิตของทานันเท่านั้นเขาสัมผัสอย่างไรเขาก็แกล้งเขย่าเท ใช้โอกาสนั้นเลยสัมผัส โคฮันฮันรอสักหน่อย มีอะไรอีกบ้างภาพวาดนี้เป็นนายน้อยในการประมูลซื้อไปมอบให้เธอเป็นของขวัญแทนคำขอบคุณที่ช่วยหญิงชราเมื่อวานนี้คุณเอาภาพวาดที่ลุงคนนี้ประมูลได้สิอาจจะไม่ว่า เขาจึงซื้อภาพวาดปีกนกเมื่อปลายฤดูใบไม้ร่วงในราคาที่สูงเช่นนี้ต้องการที่จะนำมันเป็นของขวัญให้ฉันเองหรือ โอ้พระเจ้าถ้ารู้ก่อนหน้านี้คงไม่เอาหลบของมาประมูลแล้วราคาเพิ่มขึ้นเป็นห้าสิบล้านหยวนนั่นไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับผู้ประมูลใช่ไหม ลุงเดี๋ยวก่อนฉันมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง คุณควรมีภาพนี้โดยไม่ต้องพูดอะไรมากฉันมีเรื่องอื่นที่จะบอกคุณ พูดได้เลย ลุงลูบหัวฉันสิสาวน้อยเป็นไปได้ไหมว่าเธอหลงรักลุงแล้วลุงรีบลูบหัวฉันสิฉันจะให้เวลาคุณสามวินาที ลุงคุณย่าอยู่ชั้นบนกำลังมองดูถ้าจะทำก็ทำจริงสิ ฉันสามารถดูฉากนี้ได้ฟรีเหรอ โอเคตอนนี้อยู่ที่